สวัสดีค่ะ เอ
สวัสดี่ค่ะ
อมือซ้ายมือขวาคะ อ๋อมือซ้ายทำงานหรือทำการค้าคะ
เอ่อทำทำเป็นรับเงินเดือนค่ะอาจารย์
รับเงินเดือนแล้วทำไม เขาใช้งาน แล้วรับเงินเดือนงานอะไรของคุณทำไมต้องติดต่อประสานงานล่ะคะ งานเกี่ยวกับอะไรคะ
เอ่อ เป็นเป็นคุณครูค่ะอาจารย์ทำหลายหน้าที่มากเลย
อ๋อ โอ้โห ต้องติดต่องานด้วยเหรอคะเอกชนหรือเปล่าคะเนี่ย
เอ่อเป็นพนักงานรัฐนะคะ
เดี๋ยว พี่ยังงงเป็นครูเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
ครูแล้วทำไม
ก็
ต้องทำหลายหน้าที่
ทำไมหลายหน้าที่จังเอาดูมือขวามือขวาแมว
อันนี้มืออะไรมือ มือซ้าย
เป็นรัฐบาลใช่ไหมคะ
มือขวา
เออค่ะอาจารย์
อืมอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุย่างสามแปดค่ะอาจารย์
อืม อุ๊ยทำไมทำงานเยอะจังสอนอยู่จังหวัดอะไรคะเนี่ย
อยู่อยู่เอ่อกำแพงค่ะอาจารย์
อืม แสดงว่า สอนเด็กเล็กก็เปล่าคะทำไมงานมันยุ่งจัง
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะอาจารย์
อืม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 จะ
เด็กเล็ก
สามแปดจะถามพี่ว่าไงเหรอคะ
เอ่อหนูหนูอยากรู้เรื่อง สามเรื่องใหญ่ๆอะค่ะเรื่อง งานแล้วก็เงินแล้วก็ความเอ่อคู่ครองอะค่ะอาจารย์
โอเคงานตอบได้เลยนะคะว่างานของน้องอ่ะเป็นงานที่เหนื่อย
อืม
ตอนนี้เป็นข้าราชการบรรจุเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ หรือยังไม่ได้บรรจุ
ใช่ค่ะอาจารย์ มันมันเป็นพนักงานรัฐอะค่ะมันก็ไม่ไม่ค่อยมั่นคงค่ะอาจารย์
อ้าวคุณบอกคุณเป็นราชการไง
งานมันมันเป็นแบบบรรจุเป็นพนักพนักงานรัฐอะค่ะอาจารย์
อ๋ออย่างนี้เรียกว่ายังไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นข้าราชการ
ไม่ไม่ใช่ข้าราชการค่ะ
อ่าพี่กำลังจะพูดอยู่เลยว่าถ้าไม่ได้เป็นข้าราชการอันตราย
อ๋อ อืม
นะคะเพราะมือนี้ต้องเหนื่อยอย่างนี้ถือว่ายังไม่ได้เป็นราชการ
อืม
อืม
บรรจุเป็นพนักงานรัฐลูกจ้างชั่วคราวอะไรประมาณนั้นถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่านั่นแหละ
อืม
ทีนี้คุณก็ต้องอดทนหน่อยงานคุณเหนื่อยใช้คุ้มเลย สามสิบแปดอยู่ประมาณนี้กำลังจะเจอเส้นใจจะคิดจะไปลงทุนอะไร
อ๋อ อืม
อืม
หรือเปล่าคุณตั้งมือไม่ตรงด้วย นะคะคิดจะไปลงทุนอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ก็กลัวงานประจำไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยมั่นคงอะค่ะก็เลย
เอ่อ พิษเห็นเหมือนพี่
อยากไปทำอย่างอื่น
จะไปทำอะไรนะคะ
<laughs> ยังไม่รู้ค่ะอาจารย์
อ้าว ถ้าทำไม่รู้แล้วก็จะไปทำได้ไงอ่ะ
<laughs> มันเอ่อลายมือนี่ควรจะทำงานประจำหรือว่าจะทำธุรกิจส่วนตัวดีคะอาจารย์
พี่นะไม่แนะนำงานประจำอยู่แล้วเพราะมือคุณเหนื่อย
อืม
นะคะ
อืม
ก่อนอื่นก่อนจะออกจากงานเราก็ต้องทำ
อืม
อ่าต้องมีอาชีพเสริมด้วย
อืม
นะคะเพราะมือของคุณต้องเหนื่อย นะคะถ้าไม่ทำอาชีพเสริมแล้วมันจะไปได้ยังไง
อืม
นะเพราะงานตรงเนี้ย
อืม
เอ่อยิ่งเป็นครูด้วยแล้วจะไม่ถือว่าบรรจุเนี่ยมันไม่ถือว่ามั่นคง นะแล้วถึงน้องนี่งานมันก็ยุ่ง น้องต้องทำอาชีพอะไรเสริมได้แล้วคิดจะทำอะไรล่ะคะ
อืม ก็คิดจะทำเอ่อ ซื้อที่เหมือนอาจารย์แนะนำอะค่ะ ทำหอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อืม เออเงินคุณเก็บไว้ได้เยอะแล้วเหรอ
ก็ก็ยังไม่มีค่ะอาจารย์ก็ จะกู้นี่จะดีไหมคะอาจารย์
ค่ะก็เตรียมตัวเจ๊งได้เลยค่ะ
<laughs>
นะคะ
อืม
คุณไม่เคยมองคุณไม่มองงานเล็กเลยคุณจะสร้างศาลพระภูมิไง เข้าใจที่พูดไหมตึกอ่ะคุณจะไปทำหอพักโดยเอาหนี้ทั้งหมดเนี่ย นะคะจะลงทุนประมาณเท่าไหร่คะ
อืม หนูก็ยังไม่ไม่ ยังยังเพิ่งศึกษาอยู่ค่ะอาจารย์
โอ้
อืม <coughs>
ถ้ากู้เงินแบงก์มาเนี่ยนะคะ แล้วคุณทำงานคิดจะกู้เท่าไหร่กำลังศึกษาน่ะเลิกคิดไปเลยนะคะ <coughs> ถ้าคิดจะทำธุรกิจแล้วกำลังศึกษาเพื่อจะกู้แบงก์เนี่ยเลิกคุยไปเลยนะคะ
อืม
นะคะเพราะคนที่จะทำต้องเป็นแล้วแล้วสมมติคุณจะกู้แบงก์กู้เท่าไหร่ นะกู้เท่าไหร่เสร็จเรียบร้อยพี่จะถามว่าแล้วหอพักของคุณน่ะต้องการคนอยู่เท่าไหร่ ถ้าหอพักเนี่ยมีสี่สิบห้องคนอยู่สิบห้อง เดี๋ยวคุณก็ตายก็โดนเขายึดก็ล้มละลายเลย
อืม
นะคะ
ค่ะ
ฉะนั้น แสดงว่าที่พูดเนี่ยแสดงว่าน้องยังไม่เป็นเลย นะคะแล้วจะเอาหนี้นำหน้า
อืม
และไม่มีเงินส่วนตัวเลยเลิกคิดไปได้แล้วนะคะที่จะเอาหนี้นำหน้า
อืม
นะคะ ฉะนั้นอย่าไปทำงานใหญ่
อืม
โดยเอาหนี้นำหน้าเดี๋ยวมันก็เจ๊ง พออายุสามสิบแปดเนี่ยเดี๋ยวมันก็เข้าเส้นใจแล้วไม่รอดหรอก นะคะแล้วแบงก์เขาจะให้คุณกู้เหรอจะเอาทรัพย์สินมาค้ำเปล่าคะ
อ๋อไม่ค่ะอาจารย์
อ้าวแล้วเขาจะให้คุณกู้เหรอ
<chuckles>
หืม
หนูหนูยังไม่ได้กู้เลยค่ะอาจารย์ <chuckles>
ถ้า เขาก็ไม่ให้กู้อยู่แล้วถ้าเราไม่มีทรัพย์สินเขาไม่ให้คุณกู้หรอก
ค่ะ
อืม
นะคะต้องมีที่ดินไปค้ำนะหรือจะเอาที่ดินของแม่ไปค้ำน้องอย่าไปคิดอะไรใหญ่น้องเอ้ยนะเวลาคิดจะคิดที่มันเอาของที่เป็นไปได้
อืม
นะคะเอาของที่เป็นไปได้อ่ะเดี๋ยวไปดูมือ
ก็ ทำงานประจำไปใช่ไหมคะอาจารย์
งานประจำแล้วก็ค้าขายอะไรไม่ต้องไปใหญ่โตนะทำไปน้องจบทางด้านไหนนะคะ
เป็นคุณครูค่ะอาจารย์
อ่าจบจบอะไรมาคะขอโทษ
เอ่อจบศึกษาศาสตร์ค่ะอาจารย์
อืมศึกษาศาสตร์
อืมก็โดยตรง
ศึกษาศาสตร์โดยตรงได้นะคะแต่ว่าจบศึกษาศาสตร์เนี่ยถ้าเข้าราชการไม่ได้ก็เหนื่อย นะคะฉะนั้นน้องก็ในเนี้ยมือเนี่ยนะคะ เส้นเสามีหลายเส้นทำไมไม่ทำการค้าการค้าไม่ต้องใหญ่หรอกน้องนะคะ
อืม
ถ้าทำจริงๆถ้าลุยๆจริงๆเนี่ย การค้ามือคุณมือนิ่มมั้งเนี่ยดูเส้นแล้วนิ่มไหมคะ
มันก็นุ่มๆค่ะอาจารย์
เออนุ่มๆก็คือนิ่ม
นุ่ม
มันนั้นนุ่มๆค่ะ
ๆนุ่มๆไม่นิ่มมันนุ่มเข้าใจไหม <laughs> มันนุ่ม
อ่ะน้องจะถามว่าไงรับเงินเดือนไปก่อนดีกว่า
เออ อืม
นะคะเพราะมองดูน้องยังไม่มีความคิดถ้าป้าเจอก่อนนะป้าไม่ให้หนูเรียนครูหรอกนะ
อ้าว
อืม
นะคะ ให้เรียนวิชาชีพไปเลย
อ๋
อืม
นะคะ
อ
ให้เรียนวิชาชีพไปเลย
อืม
คนเราเดี๋ยวนี้ต้องมีวิชาชีพ
ใช่ใช่
เพราะมือเขา ถ้าเรียนตรงนี้มาแล้วถ้าเข้าราชการไม่ได้แล้วมือเขาจะปัญหาเยอะไง
ตำแหน่งไม่ดีใช่ไหมตำแหน่งไม่ไม่เห็น
อืมเส้นตำแหน่งไม่สวย นะถ้าป้าเจอป้าบอกน้องเรียนไปทำไม
อืม อืมอืม
โอกาสที่มือนี้จะสอบเข้าราชการน่ะยาก
อืมอืม
นะคะมือนี้ต้องไปในลักษณะการค้าคือมือนี้เนี่ยต้อง สู้ชีวิตให้มาก
อืมอืม
ต้องสู้ให้มาก
อืมอืม
ต้องสู้เยอะมากน้องต้องชีวิตน้องเนี่ยต้องผ่านด่านอรหันต์เยอะมาก
อืม
แล้วแฟนทำงานอะไรอะคะ แฟนทำงานอะไรคะน้อง
อ๋อแฟนเป็นพนักงานบริษัทค่ะอาจารย์
อืม แล้วลูกกี่คนคะ
ลูกสองคนค่ะ
น้องต้องไปฟังเพลงเจินเจิน
อันอันนี้มือมือมือซ้ายหรือมือขวาอันนี้มือซ้ายเหรอ
มือซ้ายมือซ้าย นะคะชีวิตน้องต้องสู้นะตอนนี้ยังอายุน้อยเอามือขวา
ฮะ อันนี้มือขวานะพี่วชีเดี๋ยวดูมือซ้ายฮะเปลี่ยนเปลี่ยนนิดหนึ่ง
อืม เหมือนกันค่ะมือซ้ายมือขวา
อ่า
เขาเส้นตัดเยอะมาก
อืมอืม
นะคะเส้นตัดเยอะมือนี้ต้อง ต้องไปฟังร้องเพลงเจินเจิน
ครับ
จริงๆมือเขาเนี่ยสวยกว่ามือพี่ตั้งเยอะนะคุณเก่งเห็นไหม
อืมฮึ
นะคะ มือเขาสวยกว่าเยอะแต่น้องเขาไม่เคยมีประสบการณ์ไง
อืม
นะ น้องต้องหาประสบการณ์อายุสามแปดแล้วนะ อ่ะถ้าคิดจะไปกู้เงินแบงค์ทำเงินเดือนต่อไปเถอะ นะคะ
อืม
หาอาชีพให้เจอ หาอาชีพให้เจอคิดจะทำอะไรไหมขายของกินก็ได้เอาไหม ไม่เคยทำใช่ไหมฮะ
อ๋อค่ะอาจารย์
ฮะ
ทำกับข้าวไม่ไม่เป็นค่ะอาจารย์
อ๋อไม่ไม่เอา
ทำกับข้าวไม่เป็นแล้วทำอะไรเป็นบ้างนะนอกเหนือจากการเป็นครู
ก็สอนพิเศษอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์
เออสอนพิเศษก็ได้นะ
อ่าสอนพิเศษอะไรก็ได้
เออเออสอนพิเศษดีดีดี
อ่ะ โอเคนะเอานี้เอาแค่นี้ก่อนนะ ค่ะ
สอนพิเศษดีนะ
นะคะเอาแค่นี้ก่อน ต้องหาอาชีพให้ได้ค่ะ
ค่ะค่ะอาจารย์
อืมอืม
นะคะ อ่ะโอเค
แต่หนูหนูก็จะไม่โดนไล่ออกใช่ไหมคะอาจารย์ช่วงช่วงอายุช่วงเส้นอายุสี่สิบประมาณ
ไม่การันตีค่ะเพราะคุณทำเอกชน
อ๋อ
ไม่มั่นใจ
อ๋อ
อันอันนี้ทำไม่ใช่เอกชนใช่ไหม
เอ่อ
เป็นพนักงานรัฐ
พนักงานเขายังไม่ได้บรรจุนะเขายังไม่ได้บรรจุนะ
แต่ยังไม่ได้บรรจุ เออ
เพราะเขายังไม่ได้บรรจุนะเพราะว่าครูนี่ถ้าไม่บรรจุก็เสี่ยงนะ
อืม
ไม่ใช่ข้าราชการ
ครับ
นะคะต้องหาอาชีพแต่น้องเขาไม่มีไม่ทำเสริม
อืมต้องเตรียมสำรองไว้นิดหนึ่ง นะฮะ
นะคะเพราะว่าครูเนี่ยถ้าไม่ได้บรรจุเนี่ยบางทีเด็กมันจบมาเยอะมากในตอนนี้เดี๋ยวก็จะเข้ามาอีกเยอะ
อืมฮึ
นะคะ อ่ะโอเคน้องต้องหาอาชีพให้เจอ นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับ